วงจรเศรษฐกิจมีเฟื่องฟูชะลอตัวถดถอยนะครับ บนวงจรเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นมันเนื่องมาจากสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้อย่างเช่น depression sovereign default hyperinflation banking crisis currency crisis climate change political crisis insurance crisis protectionism นะฮะ Euro breakup resource scarcity major war end of fiat money infrastructure failure หรือโรคระบาด มันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มีเขาเรียกว่ามามีผลกระทบต่อเศรษฐกิจในแต่ละประเทศหรือโลก เราก็ควบคุมไม่ได้ใช่ไหม นายวันๆเนี่ยควบคุมได้ไหมเกิดขึ้นไหมมีผลกระทบไหมมีบางธุรกิจเจ๊งเลยนะฮะบางครอบครัวเปลี่ยนเลยนะฮะ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้มันกระแทก และมันเกิดขึ้นให้เราเห็นโอ้โหมันดูน่ากลัวมาก ปัจจัยเหล่านี้แหละครับที่มาเขาเรียกว่าทำให้วงจรเศรษฐกิจที่มันควรขึ้นมันเกิดอาการขึ้นและสะดุดสะดุดเหมือนชีวิตเรา นะเราขับรถไปทำงานนี่มันไม่เคยเหยียบหกสิบกิโลเมตรตลอดนะเพราะมีไฟแดงเป็นระยะระยะใช่ไหมแต่เราเคยไหมพอจอดไฟแดงปุ๊บกลับบ้านดีกว่ารถหยุดไม่มีใช่ไหมเพราะเรารู้ว่ามันหยุดไม่นานเราไปต่อ ยกเว้นหน้าฝนหยุดนานหน่อยรถติดหน่อยแต่เราก็จะไปใช่ไหมแต่ไม่วันนี้ขับรู้สึกว่าใช้เวลาเยอะไปหน่อยกลับบ้านนอนดีกว่าชีวิตท่านก็จะไม่ได้ไปทำงานและท่านก็จะถูก ไล่ออกจากงานใช่ไหมงั้นเช่นเดียวกัน วงจรเศรษฐกิจมันถูก interrupt และถ้า interrupt ท่านหยุด ท่านก็ไปไหนต่อไม่ได้นะฮะเพราะมันจะเกิดอยู่เรื่อยๆนะฮะ ถ้ามันไม่หยุดมันเกิดขึ้นเรื่อยจัดการมันอย่างไรครับท่านต้องเข้าใจว่าแต่ละวงจร สินทรัพย์อะไรจะดีฮะเศรษฐกิจฟื้นตัวหุ้นดีเฟื่องฟูอสังหาดีโภคภัณฑ์ดีเศรษฐกิจชะลอตัวเงินฝากระยะสั้นดีถดถอยหุ้นกู้พันธบัตรดีจะเกิด มีบางสิ่งดี ในบนสถานการณ์บางอย่าง พันธบัตรจะดีตอนเศรษฐกิจถดถอยครับ ข่าวร้ายเยอะๆพันธบัตรชอบมาก นะ คนที่ฝากเงินแบงก์ชาติรัฐบาล ท่านต้องภาวนาให้โลกนี้และประเทศไทยเกิดหายนะบ่อยๆแล้วท่านจะดี นะแต่ถ้าท่านลงทุนในหุ้นท่านต้องคาดหวังว่าเศรษฐกิจจะดีข่าวร้ายน้อยๆนะฮะงั้นเราไม่รู้บางทีเราลงทุนอยู่เนี่ยจริงๆเนี่ยไอ้สินทรัพย์เราอะมันมีนิสัยชอบชอบอะไร นะฮะ งั้นตอนที่มี วิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยโอ้โหคนฝากเงินลงทุนในพันธบัตรสิบปี happy มากเพราะถ้าท่านไปขายวันนั้นโอ้โหท่านกำไรมหาศาล แต่หลายๆคนถือไม่ได้ขายนะฮะ แล้วพฤติกรรมของสินทรัพย์แต่ละอย่างก็มีอย่างเงี้ยครับดีไม่ดีหุ้นเนี่ยฮะดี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 ปีไหนไม่ดีก็จะมีตราพันธบัตรดีมันก็จะสลับตำแหน่งกันไปนะครับ ปีไหนหุ้นดีนะฮะยกตัวอย่างเช่นหุ้นสีน้ำเงินนะฮะ สองพันสาม ก็ตลาดหุ้นขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ใครลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลติดลบ สองเปอร์เซ็นต์ คือพันธบัตรรัฐบาลมีราคานะฮะจริงๆมีราคา ปีไหนหุ้นไม่ดีอย่างเช่นปี สองพันแปด ตลาดหุ้นลบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลงทุนพันธบัตรรัฐบาลได้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะตลาดหุ้นท่านดูเลยนะฮะผลตอบแทนเป็นที่หนึ่งเลยนะ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะปีปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะพันธบัตรได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฝากแบงค์ได้ สี่เปอร์เซ็นต์ ลงทุนทองคำได้ สามเปอร์เซ็นต์ ผมได้ไปศึกษาสินทรัพย์สี่แบบ ที่เราได้จัดให้ท่านนะฮะใน A B C D E F เนี่ยครับ ดูซิว่าพฤติกรรมมันเป็นยังไง ปีสองปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หุ้นได้ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ปี สองพัน ลบ สี่สิบสาม ปี สองพันหนึ่ง บวก สิบห้า นะฮะจากที่หนึ่งมาเป็นที่สี่ที่หนึ่งที่สองที่หนึ่งอีกนะร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์จากร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ติดลบสิบจากลบสิบมาบวกสิบเอ็ดบวกสิบเอ็ดลบศูนย์ลบศูนย์บวกสามเอ็ดนะบวกสามเอ็ดลบสี่ห้าบวกลบสี่ห้าบวกเจ็ดเอ็ดบวกสี่เจ็ดปีที่แล้วบวกสามปีนี้ตอนนี้จนถึงเมื่อวานบวกยี่สิบห้าละเห็นไหมนิสัยมันตลาดหุ้นจะมีความผันผวนถ้าท่านเข้าใจนิสัยเขา และสินทรัพย์แต่ละอย่าง และท่านได้รู้ว่าโลกใบนี้มันมีสิ่งที่มา interrupt วงจรเศรษฐกิจอยู่เรื่อยๆเราพยายาม forecast มัน ซึ่งถูกบ้างผิดบ้าง แต่ถ้าอยากจะมีผลลัพธ์ทางการลงทุนที่ดี แทงเขาเรียกแทงกักใช่ไหมก็ต้องมีสินทรัพย์ทุกอย่างกระจายตัวกันไปคือมีให้ครบครับนั่นคือสิ่งที่เราจัดให้ท่านก็คือเราไม่รู้เลยเราไม่เก่งเลยการลงทุน เราไม่ไม่ได้เป็นนักเศรษฐศาสตร์เราไม่ได้เป็นนอสตราดามุสเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น จงลงทุนบนความเสี่ยงบนตัวที่ท่านเป็นที่ท่านได้ทดสอบแล้วเมื่อสักครู่นี้ แล้วกระจายการลงทุนในสินทรัพย์แต่ละประเภท ที่มันมีดีและไม่ดีนั่นคือสัจธรรม มันมีข้างขึ้นและข้างแรมงั้นจงกระจายมันซะเพื่อให้ผลลัพธ์โดยรวม พอใช้ได้ และให้ท่านมีผลลัพธ์การเงินที่ตอบโจทย์เกษียณและตอบโจทย์เป้าหมายท่าน อย่าไปหวังว่าโอ้ปีนี้ขอถูกทุกเม็ดขอถูกทุกครั้ง ขอรวย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลลัพธ์ระยะยาวแบบ F สิบสองเปอร์เซ็นต์ กว่า แบบ E แบบ D ก็ตามที่ท่านได้เห็นมันไม่มีอะไรมากมายถ้าท่านอยากได้ สามสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำเองและจงต้องเก่งด้วยนะฮะหรือไม่ก็เข้าบ่อนซะนะเล่นการพนันนะนะรวยเร็วเจ๊งเร็วแน่นะเพราะว่าแต่ละตาคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของผลตอบแทนใช่ไหมแทงล้านหนึ่ง ท่านถูกท่านได้ล้านท่านผิดท่านเสียล้าน return ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเร็วมากนะ ลงทุนให้กับการศึกษาลูกผม ปริญญาตรีปริญญาโทผมมีความรับผิดชอบที่จะลงทุนเรื่องการศึกษาให้ลูกผมผมมีความสุขกับการลงทุนที่จะส่งมอบความมั่งคั่งให้เขาตอนเขาแต่งงาน ผมมีความสุขมากจากการที่ส่งมอบสิ่งเหล่านี้ให้เขาตอนที่ผมอายุประมาณเจ็ดสิบแล้วเขาอายุสามสิบกว่าแล้วเขาได้สิ่งนี้ไปผมมีความสุขมากกับการลงทุนเพื่อตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนั่นคือแผนเกษียณในชีวิตของผมเอง ดังนั้นการกระทำของผมในการลงทุนผมที่ผมมีวินัยเพราะว่าผมมีความสุขเพราะผมรู้ว่าเป้าหมายของผมคืออะไรนะผมเลยมีวินัย เพราะชัดเจนฮะสิ่งที่ผมทำ มีเรื่องราวรองรับ นะฮะ ลงทุนในสิ่งที่เหมาะสมด้วยกับตัวเองที่ท่านเป็นท่านไม่จำเป็นต้องลงทุนเหมือนผมท่านจงลงทุนแบบตัวที่ท่านเป็น นะครับ และยอมรับความผันผวนในระยะสั้นได้นะเพื่อผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวนี่คือสิ่งที่อยากจะฝากนะว่า ท่านควรเข้าใจมันก่อนเพราะว่าถ้าท่านไม่เข้าใจท่านก็อยากเห็นในสิ่งที่ท่านต้องการนะ ซึ่งในโลกนี้สิ่งที่ปรากฏปรากฏเกิดขึ้นกับชีวิตเรามันไม่ได้เป็นทุกอย่างตามที่เราต้องการในชีวิตนะ แต่เราควรจะต้องอยู่กับมันได้บนความผันผวนของมันเพราะถ้าท่านอยู่กับมันไม่ได้ผลลัพธ์ในชีวิตท่านก็ยากมากนะเพราะว่าอะไรครับท่านก็มีหน้าที่ไปฝากเงินธนาคาร แล้วก็ฝากให้เยอะๆท่านถึงจะตอบโจทย์ในชีวิตท่านได้นะครับดังนั้นสิ่งที่อยากจะฝากก็สี่อย่างนะครับ ให้ชัดเจนกับเป้าหมายชีวิตและท่านจะมีความสุขมากในการออมและการลงทุน จาก พฤหทารัฐกะ รัตยกะ อุปนิบัตินะบทที่ สี่ทับสี่สิบห้า โอ้โหมัน ภาษามันยาวพอสมควรนะฮะอันนี้คืออยู่ในคัมภีร์นะ กล่าวไว้ว่า ผมแปลเมื่อสักครู่นี้เป็นชื่อผมเลยแปลไม่ได้แต่นี่คือแปลเป็นไทยกล่าวไว้ว่า คุณย่อมเป็นดัง แรงปรารถนาในส่วนลึกของคุณ ความปรารถนาของคุณเป็นอย่างไร เจตนารมณ์ของคุณย่อมเป็นเช่นนั้น เจตนารมณ์ของคุณเป็นอย่างไร การกระทำของคุณย่อมเป็นเช่นนั้น การกระทำของคุณเป็นอย่างไร โชคชะตาของคุณ ย่อมเป็นเช่นนั้น ขอบคุณสวัสดีครับ